Living life every day, late at night.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีพิจิก และลัคนาพิจิกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ คลิปนี้พี่หมอจะมาเปิดไพ่อ่านการงานและก็การเงิน ประจำช่วงเดือนมกราคม 2568 นะคะ เดือนแรกของปี 68 เรามาดูกันว่าการงานแล้วก็การเงินของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกเป็นยังไงบ้าง เหมือนเดิมเลยไม่พูดเยอะ เราเริ่มกันที่การงานก่อนนะคะ การงานของชาวราศีพิจิก และลัคนาพิจิกทุกท่านที่กำลังนั่งฟังคลิปพี่หมอนะ สถานการณ์การงานในช่วงเดือนมกราคม 2568 เป็นยังไงบ้าง 8 ดาบ ทุกคนจะทักทายพี่หมอด้วยไพ่ใบนี้จริงๆใช่ไหม ซองไม้ The World อัศวินไม้ค่ะ โอเค พี่หมอว่าเข้าใจไพ่8ดาบแล้วนะ ด้วยความที่เขามาใบแรกอะนะ มันก็จะทำให้เรากังวลก่อน <laughs> เพราะว่าเปิดมาก็เป็นไพ่ใบนี้ แต่พอดูไล่มาก็โอเคจนถึงใบนี้ก็คิดว่าเข้าใจไพ่ใบนี้แล้วอะนะคะ ควีนเหรียญแล้วก็เด็กไม้ค่ะ The Devil 10 ดาบ 6 ดาบ โอเค ส่วนตัวมองว่ามันก็ไม่ได้เป็นเดือนที่แย่อะไรขนาดนั้นนะคะ จริงๆต้องบอกว่ามีเหตุการณ์ดีๆ แล้วก็มีความรู้สึกว่าเป็นเดือนที่ตัวเราเองก็ค่อนข้างแฮปปี้นะ ในใช้คำว่าอะไรดีอะ ในหลายๆช่วงเวลาของเดือนเนี้ย มันก็มีความสุขกับการทำงานดีนะคะ แต่ประเด็นก็คือ พี่หมอว่าเดือนเนี้ยจริงๆแล้วอ่ะ พิจิกอ่ะมีในเรื่องของความก้าวหน้าเข้ามา หรือว่าการเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ ทั้งสองเรื่องเนี้ยมันมาพร้อมกันได้ เอางี้ความก้าวหน้า การเปลี่ยนแปลง แล้วก็การเริ่มต้น 3 เรื่องเนี้ยมันมักจะมาพร้อมๆกันได้ค่ะ 3คำเนี้ยมันมาพร้อมๆกันได้ในเหตุการณ์เดียวกันอะไรอย่างเงี้ยได้ เช่น เอาง่ายๆเลยเนาะ ใครตกงานเนี่ย การเปลี่ยนแปลงในเดือนนี้ก็คือการได้งานใหม่ เพราะว่าเราตกงานมา การเริ่มต้นก็คือนั่นแหละก็คือได้เริ่มทำงานใหม่ และความก้าวหน้าก็คือเราได้เริ่มงานนั่นเองนะคะ จากที่เราเป็นคนตกงาน เพราะฉะนั้น 3 ประโยคนี้มันมักจะมาด้วยเหตุการณ์เดียวกันได้เสมอ หรือแยกย้ายกันไป เกิดหลายๆเหตุการณ์ก็ได้เช่นกัน บางคนเนี่ย เริ่มงานใหม่ด้วยตกงานอยู่เนาะ เริ่มงานใหม่ด้วย แล้วก็เดิมทีเนี่ยเราก็รับจ็อบนู่นนี่นั่น ปรากฏว่าจ็อบในเดือนเนี้ย ก็มีเขาเรียกว่า ลูกค้า เอาไปบอกต่อ ก็แปลว่างานพิเศษเราก็เกิดความก้าวหน้าอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาอีกก็กลายเป็นการเริ่มต้นอย่างเงี้ย คือมันสามารถมาพร้อมกันและมาแยกกันได้ด้วยนะคะ เอาเป็นว่า เพราะฉะนั้นพี่หมอมองว่าเดือนนี้หลายๆช่วงจังหวะตามหลักแล้วอ่ะ พิจิกควรได้สิ่งต่างๆที่พี่หมอพูดไป แต่ถามว่ามันเป็นยังไง ก็คือ ถ้าเอาที่ตัวเองก่อนนะ หมายถึงตัวพิจิกก่อนนะ พี่หมอมองว่าพิจิกเนี่ยเต็มไปด้วยเงื่อนไขค่ะ สร้างเงื่อนไขขึ้นมานะ มีแบบฟีลแบบว่าอย่างตกงานใช่ไหม เราก็มีโจทย์ว่าเราอยากได้งาน มีช้อยในใจเราว่าเราจะต้องได้ 1 2 3 4 5 มีคุณสมบัติแบบนี้ หมายถึงบริษัทที่เราอยากไปทำ ปรากฏว่า มันมีเข้ามาแน่ๆล่ะค่ะ แต่ว่าชาวพิจิกจะรู้สึกว่ามันมีข้อเสนอบางอย่าง หรือว่าเงื่อนไขบางประการที่มันไม่ตรงกับที่เราต้องการนั่นเองนะคะ มันก็จะทำให้เราเนี่ยใช้เวลาในการคิดทบทวน เรื่องนี้เยอะ แล้วก็มีความรู้สึกเหมือนไม่ได้เต็มร้อยกับมันขนาดนั้น แต่พี่หมอจะบอกอย่างนี้นะ เอาเฉพาะคนตกงานก่อน ถ้าในกรณีที่คุณตกงานมานานแล้วอ่ะ แนะนำว่าคว้าเอาไว้ก่อน คว้าเอาไว้ก่อนเถอะค่ะนะ เพื่อให้ตัวเองเนี่ยเอาชีวิตรอด ไปได้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปว่ากัน สำหรับสิ่งที่มันเข้ามา พี่หมอยังมองว่ามันเป็นโอกาสที่ดี นะ เป็นโอกาสที่ดี แต่ว่ามันเป็นโอกาสที่ มันก็ต้องใช้เวลากว่ามันจะประสบความสำเร็จ อย่างคุณเนี่ยสมัครงานไปในเงินเดือน 50,000 เพราะว่าที่เดิมก่อนหน้านี้ก่อนเราจะออกอะเราทำมาเงินเดือนเรา 45,000 เราก็รู้สึกว่า มันถึงเวลาแล้วฉันต้องก้าวหน้าแล้ว เงินเดือนฉันต้องเพิ่มแล้วแต่ที่เดิมเนี่ยเขาไม่เพิ่มมาสักทีมา 2-3 ปีรู้สึกว่ามันไม่ใช่ละ ไม่อยากตันเราก็เลยออกจากงานมานี่ไงมาหางานใหม่ ปรากฏว่าที่ใหม่เนี่ยที่เขาจะคอนแทคหรือประสานมาหาคุณในเดือนเนี้ยนะเรียกตัวคุณไปสัมภาษณ์เนี่ย เขา ให้เงินเดือนคุณ เท่าเดิมเลย 45,000 แต่อย่างอื่นเนี่ยตรงโจทย์คุณหมดนะนอกจากเงินเดือนจะขึ้นแล้วเนี่ย ตำแหน่งก็สูงกว่า สถานที่ทำงานก็เป็นสถานที่ที่คุณรู้สึกว่าตอบโจทย์กว่า ลักษณะงานก็ถูกใจกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ติดประเด็นก็คือเรื่องเงินเนี่ย ไพ่เขาบอกคุณต้องไปข้างหน้าก่อน ถ้าคุณอยู่กับที่เนี่ย คุณก็ไม่ได้อะไรเลย คุณก็ยังตกงานอยู่ เพราะฉะนั้นโอกาสในเดือนนี้มันมีเข้ามาแล้ว แล้วก็ไม่จำเป็นว่าจะต้องเฉพาะคนตกงานนะ อันเนี้ยยกตัวอย่างที่พี่หมอยกตัวอย่างคนตกงานมันเห็นภาพชัดมากๆค่ะ ทีนี้ถ้าเป็นเอาให้นะ เอาเพิ่มนะ ตัวอย่างเพิ่มนะ แล้วถ้าหนูแบบหนูไม่ตกงานหนูคิดไม่ออกมันจะมาแบบไหน ก็ในช่วงเดือนนี้นะคะ ปรากฏว่าหัวหน้าเนี่ยเขาเอ็นดูคุณเนาะเขาก็อยากจะให้คุณเนี่ย ทำงาน เยอะหน่อย นะคุณก็รู้สึกแบบโอ๊ยไม่ไหวแล้วงานที่ฉันทำอยู่เนี่ยมันเหนื่อยมากแล้วแต่มันก็ต้องทำ มันก็ต้องทำนะคะ ถามว่า แล้วทำไมหนูต้องทำอันหนึ่งมันคือหน้าที่เนาะเขาสั่งเราก็ต้องทำสองสิ่งที่เข้ามาในเดือนนี้ค่ะมันเหนื่อยจริงมันเป็นอะไรที่คุณจะรู้สึกแบบไม่อยากจะไปทำมันเลยอะแต่ว่าในอนาคตเนี่ยมันจะสร้างความมั่นคงหรืออย่างน้อยๆเนี่ยมันกลายมาเป็นผลงานของคุณในอนาคตเป็นผลงานที่จะทำให้เขาเนี่ยหยิบเอาไปพิจารณาว่าเขาจะเลื่อนขั้นให้เราไหมเลื่อนตำแหน่งให้เราเพิ่มเงินเดือนให้เราไหมนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นทำไปก่อน แนะนำว่าให้รับทุกๆโอกาสในเดือนนี้มันอาจจะเหนื่อยแต่มันจะเป็นผลดีกับเราในอนาคต นะทีนี้ในส่วนของสิ่งที่มองว่าจะเป็นอุปสรรคและอยากให้ระวังนะคะนอกจากเรื่องของตัวความตั้งเงื่อนไขของตัวเราเองเนี่ยก็คือในเรื่องของคน พี่หมอมองว่าเดือนเนี้ยมันมีโอกาสที่เราจะเจอกับ เหมือนคนอื่นนะเอาปัญหามาให้เราแก้เป็นงานแก้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครทำงานประเภทแบบ สายแก้ไขมันถือเป็นเรื่องดีนะเพราะว่าเดี๋ยวไอ้โอกาสเนี้ยมันจะกลายมาเป็นชื่อเสียงให้คุณพี่หมอมองแบบนั้นเลยอะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่เนี่ยมันอาจจะปวดหัวนิดนึงเนาะเพราะว่า มันไม่ใช่หน้าที่เราแต่เราต้องเข้าไปทำจริงๆหน้าที่เราง่ายๆสบายๆปรากฏว่ามีคนไปสร้างเรื่องสร้างราวทำงานผิดทำงานพลาดเจ้านายเขาพิจารณาแล้วไม่รอดแน่ส่งมาให้เราแก้อย่างเงี้ยค่ะคุณก็จะมีความรู้สึกเซ็งๆนิดนึงว่าทำไมฉันจะต้องมานั่งแก้ปัญหาตรงนี้นะคะแต่ทีนี้ถ้าไม่ได้เกิดปัญหาจากคนอื่นก็ยังสามารถเกิดปัญหาขึ้นด้วยจากตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะได้อีกหนึ่ง ประเด็นนะก็คือปัญหาที่ว่าเนี่ยมันจะเป็นปัญหาซ้ำๆปัญหาเดิมๆปัญหาที่คุณเนี่ยหาทางแก้ให้มันไม่ได้สักที นะเพราะฉะนั้นเดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ ในความ สบายในความสุขหรือความกระตือรือร้นในการทำงานเนี่ยบางช่วงบางเวลาก็มีอุปสรรคมีปัญหาให้เราเข้ามาตั้งหลักรับมือเช่นกันมันไม่ได้สุขร้อยอ่ะอันนี้ก็พูดตรงๆอ่ะพี่หมอก็พิจิกนะเราไม่ได้สุขร้อยค่ะทุกคนแต่ว่าเราก็ไม่ได้ทุกข์ร้อยเช่นกันค่ะมันปนปนเปเปหน่อยเดือนนี้นะแต่เราระวังได้นะคะเราระวังได้แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเลยอ่ะใครทำงานข้องเกี่ยวนะ เดี๋ยวจะยกตัวไม่ยกล่ะแยกให้เลยเด่นๆเลยเนี่ยการเจรจาการประสานงานนะคะงานที่ข้องเกี่ยวกับเอกสาร นะงานที่ข้องเกี่ยวกับ รูปแบบในลักษณะของอะไรที่มันต้องแบบผ่านขั้นตอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันค่อนข้างที่จะตะกุกตะกัก นะไปเจรจาไปติดต่อไปประสานงานอะไรกับใครเนี่ยมันต้องใช้ความอดทนนิดนึงในช่วงเดือนนี้แต่ถามว่ามันผ่านได้ไหมก็ผ่านได้นะมันก็ผ่านได้นะคะจะบอกว่าเดือนนี้มันเป็นเดือนที่เหมือนมีงานยากๆแล้วกันเนาะเข้ามา challenge พิจิกอยู่พอสมควรเหมือนกันค่ะแต่ว่าพิจิกจะผ่านไปได้ขออย่างเดียวเลยว่าพิจิกจะต้องรอบคอบแล้วก็พยายามระมัดระวังยิ่งใครทำงานแบบใช้คำพูดน่ะ ต้องพวก call center อ่ะ เจอกับคนอารมณ์ร้อน อย่างเงี้ยซึ่งเนี่ยเห็นไหมปัญหาเนี้ยเจอซ้ำๆซากๆเดิมๆทุกๆวันใช่ไหม นะเราเป็น call center เนี่ยโอ้โหเราก็เป็นแค่เจ้าหน้าที่รับข้อมูลเนาะแต่คนที่โทรมานี่ใส่เต็มมาเลยแต่เราพูดไม่ได้อึดอัด เราไม่สามารถไปโต้เถียงเขาได้เราต้องเก็บอารมณ์สุดๆเลยนะคะเดือนนี้มันก็จะประมาณนี้แต่ว่าสุดท้ายมันจะกลายมาเป็นชื่อเสียงให้คุณ เห็นไหมตรงกับงานแก้ด้วยนะ call center ก็ต้องรับฟังปัญหา ของลูกค้าเนาะแล้วก็ช่วยเขาแก้ไขนะคะ นะที่จะว่ามันสบายมันก็สบายแต่จะว่ามันปวดหัวในความสบายของงานเรามันก็มีเรื่องให้เราได้ปวดหัวกับมันอยู่เหมือนกัน ถ้าถามว่า มันเป็น คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ความดีงามให้หนูหน่อยนะหนูจะได้สบายใจก็พี่หมอมองว่า 70-80% นะถือว่าเป็นเดือนที่ไม่ได้แย่อะไรส่วนอีก 20-30% คือการไปตั้งรับปัญหาต่างๆที่พูดไปเท่านั้นเองนะคะแล้วก็เดือนนี้ใครมีความคิดที่จะออกจากงานเมื่อกี้ตกงานนะยกตัวอย่างตกงานนะยกตัวอย่างคนที่อยากออกจากงานด้วยก็ได้ คนที่อยากออกจากงานเดือนนี้นะคะถ้าคุณอยากทำคุณทำเลยค่ะคุณอย่าสร้างเงื่อนไขให้ตัวเอง นะคุณอย่าสร้างเงื่อนไขว่าเอ้ยออกไปแล้วเดี๋ยวจะอันนู้นเดี๋ยวจะอันนี้เดี๋ยวจะอันนั้น เพราะพี่หมอมองว่ามันมีโอกาสอยู่แต่ก็ไม่ใช่ให้ออกไปอยู่เปล่าๆนะ เริ่มจากการที่เราต้องอะไรก่อนล่ะ หาบริษัทก่อนเนาะ ส่งเรซูเม่ เดี๋ยวมันก็จะมีคน contact เรามานะคะ ก็นั่นแหละให้เริ่มทำแล้วกัน ใช้คำว่าให้เริ่มทำ อย่ามัวแต่กลัว อย่ามัวแต่สร้างเงื่อนไขให้ตัวเอง มองเห็นเหมือนมีคนที่แบบทำงานประจำแล้วอยากออกมาเป็นอาชีพอิสระค่อนข้างเยอะมากๆเลยอะเดือนเนี้ย แต่ขอเลยรอบคอบนะ รอบคอบและคิดไว้เลยว่าจะทำอะไร คิดรอได้เลยนะคะ แค่นั้นเอง ก็ประมาณนี้สำหรับการงานนะ เดี๋ยวเรามาดูการเงินกันนะคะ การเงินของพิจิกในเดือนแรก 1ถ้วย 7ดาบ The Fool Judgment 4ถ้วย 6ดาบ แฮงแมนไหมคุณสร้างเงื่อนไขให้ตัวเองจริงๆนะ โผล่มาถึงแม้กระทั่งเรื่องการเงินนะ คิงดาบ The Millionaire ค่าใช้จ่ายหรือว่ารายรับรายจ่ายในเดือนนี้นะคะ จริงๆขึ้นไพ่ The Millionaire มา แต่ว่าตำแหน่งเขาอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ สำหรับพี่หมอไพ่ใบนี้มันเป็นเหมือนสิ่งที่เราคิดหรือว่าเรา plan เราวางแผนเราต้องการอะไรประมาณนี้ค่ะ มันก็เลยยังไม่ได้สมบูรณ์เต็มร้อยว่ามันจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ แต่ว่าอย่างน้อยๆเลยนะ เรามีความคิดแล้วว่าเราจะสร้างความมั่นคงให้ตัวเองยังไง เราต้องการอะไร รวมถึงแม้กระทั่งเรารู้วิธีในการจะหาด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้วกันที่มันจะเกิดขึ้นในเดือนนี้ว่าเราจะเริ่มต้นวางแผนและปีนี้เนี่ยเรามีแพลนจะอย่างงู้นจะอย่างนี้จะอย่างนั้นอยากให้การเงินเราเป็นยังไง ซึ่งคุณก็ลงมือทำแหละ แต่ว่าผลลัพธ์ของมันเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ 100% นะทีนี้อธิบายต่อนะคะ ถ้ามองกันถึงเรื่องของความ เรื่องเอาสภาพคล่องก่อนหลายๆคนอยากรู้นะ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจมันก็ไม่ดีนะคะ ไม่ว่าจะทำอาชีพอะไรก็คือกระเทือนการเงินกันหมดนะเนาะ มองว่าเดือนนี้ก็อยู่ในเกณฑ์ที่กลางๆคล้ายๆกันกับการงานนะคะ คือมันมีทั้งดีและไม่ดีอะนะ ถ้าพูดถึงคนที่ทำงานประจำรายได้ทางเดียวก็ตัดทิ้งนะเหมือนกับทุกๆครั้งที่พี่หมออ่านเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรให้อ่านโชคลาภยังไม่เด่นก็จะเรียกได้ว่าแทบจะไม่มีเลยจะมีอยู่เรื่องเดียวเลยที่ขึ้นมาสำหรับคนที่ทำงานประจำและไม่มีรายได้ทางอื่นคือมีรายได้แค่ทางเดียวนะคะก็มีโอกาสที่จะได้พวกโบนัสสวัสดิการบางคนบางบริษัทเขามาจ่ายกันในเดือนนี้นะคะก็ไม่แปลกที่จะขึ้นไพ่ใบนี้ก็มีเกณฑ์พวกนี้ค่ะเงินโบนัสสวัสดิการเงินตกเบิกเงินชดเชยหรือแม้กระทั่งลูกหนี้เก่าๆเดิมๆเนี่ยเอาเงินมาคืน นะอันนี้จะเป็นเงินพิเศษที่สำหรับคนที่ทำงานประจำและรายได้ทางเดียวสามารถเกิดขึ้นได้แต่ยังไม่ได้โดดเด่นในเรื่องโชคลาภขนาดนั้นสำหรับพี่หมอนะมองแบบนี้นะคะต่อมา เงินที่คุณลงทุนเอาไว้นานแล้วได้นะคะแบบไปเคยลงทุนอะไรเอาไว้เมื่อนานมาแล้วเนี่ยมันเดือนนี้มันเหมือนมันได้ดอกเบี้ยได้ปันผลได้อะไรเงี้ยจะมีเงินพวกเนี้ยเข้ามานะคะทีนี้ขออ่านให้อาชีพอิสระนิดนึงคนที่รายได้ไม่แน่นอนเขาอาจจะอยากรู้ว่าแล้วรายได้ของพวกเขาเนี่ยมันจะเข้ามา stable ดีไหมพี่หมอมองว่าเดือนนี้มันไปได้เรื่อยๆแล้วกันใช้คำว่าไปได้เรื่อยๆแล้วก็พิจิกเนี่ยมีทางออก เหมือนกับว่ามีลู่ทางอะค่ะที่จะสร้างรายได้ให้ตัวเองได้อันนี้ขอพูดใน part ดีก่อนเดี๋ยวอุปสรรคพูดทีหลังนะเราจะได้ไปรับมือกันนะคะหลายๆคนมีเกณฑ์จะได้รับ มอบหมายงานหรือว่าได้โปรเจกต์งานมีลูกค้ามีลูกค้ารายใหญ่หรือว่ามีลูกค้าในลักษณะของ พวกแบบองค์กรผูกขาดระยะยาวอะไรอย่างเงี้ยติดต่อเราเข้ามานะคะนั่นก็เพราะว่าผลงานคุณนั่นแหละมันต้องมาจากงานเนาะมันมาจากผลงานของคุณแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากจะดีลกับคุณยาวๆเนี่ยมีความเป็นไปได้นะคะ แล้วก็ เกณฑ์พวกโบนัสสวัสดิการอะไรอย่างเงี้ยมันจะกลายมาเป็นถ้าคนทำอาชีพอิสระโบนัสไม่ได้แน่นอนถูกไหมสวัสดิการไม่ได้แน่นอนคอมมิชชั่นไม่ได้แน่นอน OT ไม่ได้แน่นอนแต่มันมีเกณฑ์จะได้เป็นเงินพวกเงินชดเชยเงินตกเบิกเงินเคลมประกันเงินปันผลในกรณีคุณลงทุนอะไรเอาไว้นานแล้ว อยู่ดีนะก็จะมีเข้ามานะคะแล้วก็ ลูกหนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะมันต้องอยู่ในข่ายเดียวกันนะคะแล้วก็เดือนนี้พี่หมอมองว่าสายอาชีพอิสระหรือทุกอาชีพก็ได้มันจะชาวพิจิกเนี่ยจะมีความคิดอยากจะเริ่มต้นทำอะไรเพื่อหารายได้เพิ่มเข้ามาให้ตัวเองแต่ว่า เราเข้าสู่อุปสรรคก่อนเลยนะเพราะว่ามันเชื่อมโยงกันนะคะ คือปัญหาของพิจิกจริงๆในเดือนนี้พี่หมอมองว่าพิจิกดูแบบ คิดช้าไปหมดอะอย่างงานก็เหมือนกันเนาะเราจะเห็นว่าเราสร้างเงื่อนไขเราไม่กล้าตัดสินใจเรามีความแบบ เขาเรียกว่าไงไม่เต็มร้อยจะไปก็ไปไม่สุดอะพอมาเป็นเรื่องการเงินก็คล้ายๆกันค่ะอย่างคุณคิดน่ะคุณได้ไอเดียมาฉันอยากลงทุนอันนี้แต่ปรากฏว่า เราดูมีความแบบไม่กล้าดูมีความระแวงไม่กล้าเสี่ยง คิดช้าคิดนานทบทวนแล้วแบบ มีความแบบไม่รู้ตัวเองจะทำออกมาได้ดีแค่ไหน หลายๆคนเหมือนขาดไฟอ่ะเธอถ้าเรื่องงานเนี่ยเราขาดไฟอ่ะเราจะขาดเงินตามด้วยนะ นะสถานการณ์มันก็เลยดูเหมือน ถ้าอาชีพอิสระใช้คำว่า อยู่ที่พิจิกเนี่ย จะ กล้าแค่ไหนแล้วกันจะใช้เวลาอยู่กับความคิดของตัวเองนานแค่ไหนถ้าคุณคิดแล้วคุณลงมือทำอ่ะสุดท้ายพี่หมอว่าคุณได้ความสำเร็จ คุณได้เงินมาแต่ถ้าเกิดว่าคุณคิดแล้วคุณคิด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 กว่าจะเริ่มกว่าจะอะไรมันก็จะช้าออกไปอะค่ะคือคุณเริ่มเมื่อไหร่เนี่ยมันก็จะเกิดช่องทางรายได้เข้ามาแน่นอน นะบอกแบบนี้เลยนะคะไพ่ แต่พิจิกถูกเตือนคล้ายๆตุลอยู่เหมือนกันนะคะก็คือห้ามลงทุน แบบ จริงๆมันตุลเนี่ยเขาห้ามลงกับคนอื่นเลยแต่พิจิกอะพี่หมอมองว่าคุณลงกับหุ้นได้มีหุ้นได้มีอะไรได้แต่จะต้องแบบว่า รอบคอบกับคนที่คุณจะลงด้วยนิดนึงนะคะแล้วก็ ทำคนเดียวอะ work กว่าอยู่ดีอะต่อให้ขึ้นว่าลงได้แต่พี่หมอมองว่าทำคนเดียวเนี่ย นะดู work กว่านะคะก็เอาเป็นว่าค่อยๆเพิ่งบอกว่าอย่านานเพิ่งบอกว่าอย่าค่อยนานอย่าคิดนานเอาเป็นว่าคิดทบทวนได้แล้วก็ตัดสินใจแบบให้เด็ดขาดแล้วกันนะมันต้องใส่ความมุ่งมั่นลงไปให้ถูกช่วงถูกจังหวะแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จการเงิน part ดีๆเนี่ยมันก็จะเข้ามานะคะนอกเหนือจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยพี่หมออยากให้ระมัดระวังนะการถูกหลอกการถูกโกงการถูกทำให้เสียทรัพย์ บางคนเนี่ยถ้าคุณไม่มีลูกหนี้นะคะ มาก่อนเดือนนี้พี่หมอก็มองว่าจะมีคนมาขอหยิบขอยืมนะแล้วเขาก็รับปากเป็นดิบเป็นดีเลยเอ้ยเดี๋ยวคืนแต่มองว่าไม่ได้นะคะหมายถึงยังไม่ได้ในเดือนนี้เขาจะเลื่อนเขาจะผ่อนผันเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็คิดให้ดีแล้วกันนะว่าเราไหวไหมกับการจะเข้าไปช่วยเหลือใครถ้าไม่ไหวอาจจะต้อง เบรกไปก่อนกับความใจดีนั้นนะคะค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ส่วนใหญ่หมดไปกับเรื่องของการเดินทางการท่องเที่ยว นะ เป็นเรื่องที่ใช้เยอะที่สุดเลยค่ะ การเดินทางการท่องเที่ยว รวมถึงเรื่องของการไปเจอ ออกไปสังคมอะ ไปพบปะเฮฮาเจอเพื่อนฝูง นะคะ บางคนก็ใช้เงินออกไปหาลูกค้าอย่างเงี้ย เอาไปเลี้ยงเขา อยากได้งานเขาไง นะ หลายๆคนก็ทำอะนะ เลี้ยงกาแฟเลี้ยงข้าวลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะ จะใช้เยอะมากๆนะ แต่ว่ามันก็กึ่งๆการลงทุนเนาะ ทำแล้วเดี๋ยวมันก็ได้คืนมาแหละนะคะ แต่พิจารณาให้เหมาะให้ควร คำนวณให้ดี เพราะการเงินเรามันยังไม่ค่อย stable ขนาดนั้น สำหรับคน โดยเฉพาะคนทำอาชีพอิสระเนี่ย ถ้าคุณจะใช้เงินกับอะไร พี่หมออยากให้คุณแบบวางแผนดีๆแล้วกัน ใช้ความเป็นนักวางแผน นักคำนวณของไพ่เหรียญแบบแนวไพ่ The Millionaire King Queen อัศวินอย่างเงี้ย เขาจะสายแบบคิดคำนวณวิเคราะห์ คุ้มไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไพ่แนวเนี้ยเป็นไพ่ของการมองไปในระยะไกลอะนะ ถ้าพูดถึงเรื่องการลงทุนก็แปลว่าเราคิดจะลงทุนแบบระยะยาว ถ้าพูดถึงการวางแผนการใช้จ่ายก็แปลว่านอกจากเราจะลงทุนระยะยาวเพื่อให้เกิดกำไรหรือว่าเกิดเงินเพิ่มเข้ามาแล้วเนี่ย ยังพูดถึง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การวางแผนไปถึงอนาคตด้วย ว่าเราจะใช้จ่ายอะไรยังไง เป้าหมายเราเป็นยังไงอะไรเงี้ย ซึ่งมองว่ามันมาจากเงินก้อนนั่นแหละ รู้สึกว่าพิจิกหลายๆคนเดือนนี้มีเงินจำนวน มันมีเงินก้อนเข้ามาจำนวนนึง ซึ่งบอกไปแล้วว่าแต่ละ part จะมาจากทางไหนได้บ้างอะนะคะ ไอ้เงินจำนวนนี้แหละค่ะที่เราเนี่ยจะเอามาคิดว่าเราจะทำอะไรกับมันค่อนข้างเยอะ ก็ถือว่าโอเคแหละใน part ของการที่จะทำให้มันงอกเงย แต่อันไหนที่เขาขึ้นเตือนก็แค่ระวังนะคะ และอย่าลืมนะนี่ดวงรวม บางคนเนี่ยเกิดแต่เรื่องดี บางคนก็เกิดแต่เรื่องไม่ดี บางคนก็เจอผสมผสมกันนะคะ เอาเป็นว่าอย่าไปซีเรียส รับพลังงานดีไป แล้วก็แค่รับรู้พอว่ามีแบบนี้นะ จำเพื่อระวังพอ อ๋อ เขาบอกว่าเราจะใช้เงินเที่ยวเยอะนี่งั้นเราก็ลดลงอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าเราเที่ยวแบบพอดีพอดีได้ไหมล่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ นอกเหนือจากเรื่องพวกนี้ก็ยังมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ และค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวาร นะคะ ใครที่เป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเดือนนี้ได้เสียเงินกับลูกๆหลานๆแน่นอนนะคะ หรือว่า เราไม่ต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่หรอก เรามีหลานนะ อย่างพี่หมอมีหลานเนี่ย ก็เหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าเรามาระวังแล้วกันเนาะ เดือนนี้ยังมีช่องทางให้เราทำเงินได้อยู่ อยู่ที่ว่าคุณเนี่ย จะกล้าที่จะเสี่ยงมันไหมอะ รู้สึกว่าพิจิกนี่เหมือนมีโอกาสดีแต่ติดที่ตัวเองอะ ถ้าเทียบระหว่างการจะไปถูกเขาหลอกเนาะ ลงเสี่ยงไปแล้วไปถูกเขาหลอกอะ กับการที่เราจะไม่ทำ พี่หมอรู้สึกว่ามันไปในเวของพิจิกจะไม่ทำอะซะเยอะมากกว่า ขอให้ลองเสี่ยงดูก่อน มันขึ้น The Fool มาแล้วอะ มันคือการเริ่มต้นนะคะ บางทีบางครั้ง คิดเยอะไปก็ปวดหัว แต่ขอคือโอ้มันอ่านยากเหมือนกันนะเนี่ย คือพี่หมอเนี่ยไม่ได้อยากให้คุณคิดนาน แต่อยากให้คุณรอบคอบ มันต้องย้ำแบบนี้นะคะ ในเชิงธุรกิจเนี่ยมันสำคัญนะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับการงานแล้วก็การเงินของพิจิก จะบอกไงดี ถือว่ามกราเป็นเดือนที่มีอะไรให้เราคิดเยอะ แต่ในขณะเดียวกันน่ะ สถานการณ์ตรงหน้า มันก็ดีนะ ดีมากๆด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเราไตร่ตรองอะไรอะไรเยอะได้ เรารอบคอบได้ค่ะ เราละเอียดได้ค่ะ แต่ว่าเราก็อย่าอยู่กับมันจนเกินพอดีแล้วกันเนาะ มันจะทำให้ เราเนี่ยสามารถมูฟไปข้างหน้าได้อย่าง สบายอ่ะ นะคะ ประมาณนี้ค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกในเรื่องของการงานและการเงิน สำหรับใครที่ยังไม่ได้ฟังภาพรวมชีวิตปี 68 นะคะ พี่หมอทำไปนานมากแล้วลงไปแล้วนะคะ อยากฝากให้ทุกคนไปลองฟังกัน ก็กด จากลิงก์เนี้ย เดี๋ยวพอจบคลิปมันก็จะมีคลิปแนะนำนะคะ ก็กดไปได้ แล้วก็ฝากรอฟังความรักความสัมพันธ์ประจำเดือน มกราด้วยนะ เดี๋ยวก็จะมาอีกคลิปหนึ่งของพิจิกนะคะ แล้วก็จะหมดแล้วนะ สำหรับเดือนธันวาเนี่ย ก็จะไม่มีคลิปที่เกี่ยวข้องกับลัคนาราศีพิจิกแล้ว ก็มีคลิปนี้แล้วก็คลิปความรัก ฝากทุกคนด้วยนะคะ ยังไงก็ขอขอบพระคุณทุกคนมากๆ เอาไว้เรามาเจอกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ